นี่ครับผม พามาดูสวนมันนะครับ นี่แม่ยายปลูกมันไว้ นี่งามมาก นี่ครับ หญ้างามนะครับ แต่มันนี่ <laughs> มันไม่งาม นี่เขาปลูกมันหรือปลูกหญ้าไม่รู้นะ เยอะเลยหญ้า โอ้แม่ อันนี้ป่ามันหรือป่าหญ้าเนี่ย โอ้ <laughs> ดู นี่ครับ ดูมันแม่ยายนะครับผม มาฉีดยาฆ่าหญ้า โอ้ ป่ามันหรือป่าหญ้าเนี่ย มีแต่หญ้าไม่มีมันเลยเนี่ย จะได้มันไหมเนี่ย <laughs> ดูดิ โอ้ ดู ตายหมดแล้ว เพลี้ยกินหมดแล้ว โอ้ ดู หงิกงอหมดแล้ว โอ้ มันงาม ตรงนู้นงามอยู่ ตรงนู้นน่ะจะงามอยู่ครับผม ตรงนี้จะปลูกหญ้า ตรงนี้ปลูกหญ้า ตรงนู้นปลูกมันนะครับ <laughs> ดู โอ้ ป่าหญ้าหรือป่ามันเนี่ย ดูดิ มันไม่ได้มันแล้ว มันตายหมดแล้วเนี่ย ฉีดไล่ไปทีละร่องใช่ไหมตัว
ครับ
อ๋อ นี่ นี่ครับ ไอ้ตรงนี้หญ้ารกมากนี่ครับ ดู โอ้ จะได้มันไหมเนี่ย